ห้าบาท
<laughs>
ใช่
อันนี้เปิ้ลเนี่ยแม่
คนละห้าบาทคัดแผ่น
ทำความสะอาดแก
คัดมันให้มันใส
อ๋อ
คนบอกทำสี
อันนี้แปลงใหม่ๆเหรอครับ
เจ้าคนบอกทำสีต้องเลยล้างต้องล้างคน
อ๋อ
วัดก็เป็นวัดจีนเพิ่นบอกทำเพิ่นบอกชอบสีดำเพราะเขาต้องทำดำเนาะอย่างอย่างอย่างหมูนั่นอ่ะนี่เพิ่นเหมา
<laughs> ครับ
เพิ่นจะเอาใส่เนี่ย
อ๋ออันนี้ที่ว่าจีนสั่ง
ถ้าจีนปูน
อ๋อ
ใส่เชิงเซาใช่ฮะ
ครับ ต้องการสไลด์เนาะ
มากเลยนอกจากที่เราจะได้มีพุทธการหาประสบการณ์แยกดีๆนะครับสำหรับผมก็ เอ่อ เป็นเอาจริงๆก็ผมว่าต้องให้เกียรติโอเดการ์ดโอเดการ์ดทำหน้าที่กัปตันทีมอยู่แล้วก็โอเคนะเขา
สวัสดีครับ
จะคุมจังหวะชี้ไม้ชี้มือนู่นนั่นนี่อยู่เรื่อยๆเหลืออย่างเดียวเลยคือไป
อืมอันนี้พี่น้องสแลกำลัง
เรียนรู้กับชาก้านิดนึงส่วนของ power ภาวะผู้นำอะไรอย่างนี้
ทำทรงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนวันนี้อยู่ที่วัดศรีสุพรรณนะครับผม ถนนงัวแลนะเพื่อนในเมืองเชียงใหม่นะครับ วันนี้อย่าแปลเพื่อนๆมาดูโบสถ์เงินหลังแรกครับผมของโลกนะเพื่อนนะ ทำด้วยเงินเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูวัน ฝีมือของจาแลนแหนครับผม สุดยอด นี่นะเพื่อนสำคัญนะครับสุภาพสตรีนะครับผม ห้ามเข้าเด็ดขาดนะครับเป็นข่าวเป็นข่าวมาคแล้วนะ โอ้อย่างงาม นี่เพื่อนนั้นภายใน บริเวณด้านนอกของวิหารนะ โอ้โหนี่เป็นลวดลายประตูก่อนเข้าโบสถ์นะเพื่อนนะ โอ้งามขนาด เป็นเงินทุกส่วนนะเพื่อนวิหารหลังเนี้ย เพื่อนนี่ภายใน พระอุโบสถเงินนะครับ อลังการนะเพื่อน นี่เพื่อนนี่จะเป็นนั่นพระไตรปิฎกนะครับ แต่ละฉบับฉบับเขาไปเอาไว้ด้านในนะครับ จะเป็นอุโบสถเงินทั้งหลังเลยนะครับเพื่อน จะสร้างโดยอันพี่น้องชาวบ้านศรีสุพรรณนะครับ ครับวันเดียวไปเดินชมบริเวณด้านนอกนะครับ นี่เพื่อนนี่จะเป็น สีแม่นะครับผมหมายถึงอันเขตแดนของพระอุโบสถนะครับ อุโบสถของจาล้านนานี่เปิ้นจะเพิ่งไม่ยิงเข้านะครับผม ต่างจากคนไทยนะคนไทยนี่เข้าได้หมดเลยนะครับ นี่อันนี้สีแม่ดั้งเดิมนะครับเพื่อน เนาะละเอียดขนาดนั้นเหมือนนะ อ๋อ นี่ว่าขนาดตูงก็เป็นเงินหมดเลยนะครับ จะเป็นเงินทั้งหลังเลยนะเหมือนนะ อ่าอันนี้เป็นอันพระพุทธบาทนะครับ นะครับเพื่อนๆ สาเหตุที่บ่ให้ไม่ยิงเข้านะครับผม อ่าสมัยโบราณจะมีการลงคาถาอาคมนะครับและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในอุโบสถนะครับผม เป็นสถานที่สำหรับทำสังฆกรรมของสงฆ์เท่านั้นนะเพื่อนนะ จึงห้ามไม่ยิงขึ้นไปนะครับเพราะเชื่อว่าจะทำให้อาคมเนี่ยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื่อมนะครับผม เป็นความเชื่อของชาวล้านนานะเพื่อนนะ นี่เพื่อนข้างๆอันโบสถ์เงินนะครับจะมีพิพิธภัณฑ์ ภูมิปัญญาศาลาสิบหมู่ล้านนานะครับเพื่อน เราก็มาแวะมาชมได้นะครับ นี่เพื่อนก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติของ การแปลงเครื่องเงินนะครับเพื่อน นี่เป็นด้านข้างกับแปลงก็จะมีรูปของสแลต่างๆนะครับ ที่ช่วยกันแปลงนะครับ แล้วเป็นด้านนอกพระอุโบสถนะครับ จะมี ท้าวเวสสุวรรณ ที่ทำด้วยเงินนะครับเพื่อบูชาด้วยนะครับผม นี่นะเปิดองค์พระพิฆเนศนะครับ จะมีหนูคือกระซิบขอพรนะเพื่อนนะ เรามาขอพรดูนะครับผม เราพ่อแม่พี่น้องที่แม่แอวเจียงใหม่นะครับแม่แอวถนนคนเดินอย่างก็ว่าแล้วแต่นะ ลองแวะมากราบสักการะได้นะครับผม ที่วัดศรีสุพรรณนะครับผมอยู่ถนนงัวลายนะเพื่อนนะ ลองมาได้ครับงามครับผม งามขนาด แต่ไม่ยิงห้ามเข้าเนอะเข้ากับประจานนะครับผมไม่ยิงเตียวบริเวณรอบนอกได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Let's go.